มันเส้นหลักทำไมไม่พามาตรงเลยวะ
อืม
ทำไมต้องพาเข้าซอกออกซอยวะ
เขาให้พามาดูว่าเขาปลูกกุหลาบ
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนโครงการในหมู่บ้านบ้านหนองโพ หมู่แปด
พาไปในหมู่บ้านทำไมอ่ะ
พามาให้ดูว่า
กี่กี่เมตรห้าร้อยเมตร
น่าอยู
เออ่
ไปนี่ตรงรถออกมาเนี่ย
ใช่ น่าอยู่นะคะน่าอยู่
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนโครงการในหมู่บ้านบ้านหนองโพ หมู่แปด
นี่อีกแปดสิบเมตรยังมีไหม
นี่ ใช่ไหม
ใช่
นี่นะ
อือฮึ
นี่เส้นหลักเนี่ยทำไมไม่พามาเส้นหลักคะ
ไม่รู้ค่ะ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่แคนอลเวิร์ด
อ๋อจะ จะให้ซื้อที่แถวนี้เหรอคะ
ความรักค่ะ
สวยนะคะสีเหลือง
แต่พาไปที่ไหนก็ชอบหมดแหละแต่ถามว่า <laughs> ไวคนนี้มีไหม
<laughs>
อืม โอ้ยสวยจังต้นเนี้ย
สวยเนาะ สวยเนาะ
อืม
สวยนะสวยนะ เขาบอกให้เข้ามาทางหมู่บ้านเนี้ย ดี
เหรอ
<laughs>
มันลาดยางมันก็ดีอะ เทปูนเทอะไรก็ดีอะ ต้นหงอนไก่
อืมหาดูยากแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
เออแต่ก่อนปลูกโอ้ยหน้านี้ปลูกขึ้นดีจังเลยหงอนไก่
อากาศเย็นร้อยสิบร้อยเมตร
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่แคนอลเวิร์ด
หาตรงไหนคะซ้ายตรงไหนคะ นี่นะโอเคค่ะ
อืม นี่ค่ะซ้ายนี้ค่ะ
จำแล้วเว้ย เอ้ยนี่ก็เส้นหลักอีก
อืม
<laughs> เออมันได้อย่างนี้สิวะ เออมันก็เส้นหลักทั้งหมดอะทำไมมันไม่เข้าพา <laughs> เออมันจะ
เขาให้เรามาดูวัดหนองโพค่ะ
เออมาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว
มาเที่ยวนะคะโอเคค่ะ
เออ
ขับต่อไปบนแคนอลเวิร์ดอีกสองกิโลเมตร
อ่าน Canal Word Canal Word Canal Road น่ะ อีกแปดจุดห้าถึงแล้วนะคะ
เรียบคลอง